สนุกค่ะ สนุกชอบค่ะชอบ ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าจะต้องปรับตัวเองรับเงินล้าน สิบล้าน ภายในปีนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยแบบคือถ่ายมาก็เยอะนะ แต่แบบว่าวันนี้ทำไมฉันตื่นเต้นมาก คือกองแบบระดับดาราค่ะ ก็มานะคะ แต่งเสื้อผ้าหน้าผมมีสไตลิสต์นะคะ มีคุณจีต้าเนาะซึ่งเป็นที่ปรึกษากองประกวดนะคะ Miss Universe นะคะ ซึ่งแบบว่ามันก็ทำให้แบบแบบผลงานออกมาดีมาก ทีมงานแต่ละคนมืออาชีพมากค่ะ ซึ่งนะคะ ในการทำ Online เนาะเราก็แบบเหมือนเราใช้กล้องตัวเดียวแล้วเราไม่เคยเจอแบบสตูใหญ่ๆขนาดนี้ <laughs> รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ ปกติเราก็แบบว่า สร้างตัวตนเนาะแต่วันนี้มันดีกว่าที่แบบว่ามีคนอ่ะช่วยแบบ สร้างช่วยแบบปลุกปั้นเราบางทีอ่ะเราหาตัวตนเนาะทุกคนที่แบบอยู่ใน Online มันก็ต้องหาตัวตน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปใน direction ไหน แต่มาวันนี้มันเหมือนกับมีมืออาชีพในทุกๆด้านนะคะ มาบอกไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเป็นบุคลิกเราว่าเราจะต้องไปในทิศทางไหน ซึ่งมันทำให้เราอะค่ะ สร้างตัวตนได้ง่ายขึ้น หาตัวเองเจอได้ไวขึ้นค่ะ โดยเฉพาะพี่เคนโดนะคะ เขาก็แบบเออแบบเข้มข้นมากนะคะ กับทีมงานแล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เป็นงานใหม่ เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ เออถ้าใครสนใจนะคะมาเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นการสร้างตัวตน พี่เลี่ยมเป็นคนไม่กล้านะคะ เป็นคนไม่กล้าที่จะออกสื่อ แล้วก็ตอนนี้มามีทีมงานสอน มีทีมงานแนะนำ มีการ เอ่อ สร้างให้เรามีเปลี่ยนแปลงตัวเราอะค่ะ อย่างที่พี่เลี่ยมเป็นแบบนี้นะคะ ปกติก็ไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยลุคแบบนี้ ตอนนี้มีทีมงานทำให้เราสวยแบบนี้ค่ะ
มันเกินคาดเกินเบอร์ทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> แบบคือขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ตัดสินใจเลือกบูโนโลนแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปกับแบรนด์ค่ะ พี่ๆเขามืออาชีพมากๆนะคะ ขนาดเราแบบไม่ได้เตรียมตัวมาแต่เขาก็สามารถทำให้แบบงานมันราบรื่นได้ค่ะเอ่ออะไรที่มันเป็นครั้งแรกอ่ะมันต้องมีครั้งแรกเสมอเนาะมันก็จะทำให้เราอะค่ะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ต้องขอบคุณตัวเองขอบคุณแบรนด์นะคะ ที่เราตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจแบบไม่ผิดหวังเลยที่เราเลือกแบรนด์บูดูโลนค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็สนุกได้ลองอะไรใหม่ๆ จริงๆไม่เคยแต่งหน้าทำผมอะไรแบบนี้เลย ก็รู้สึกว่าโอ๊ย happy จังเลยทำไมฉันสวยขนาดนี้ <laughs> จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยนะคะ ทั้งประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้มาในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่า feel relax ละ <laughs> เข้มข้นมาก มันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่เราแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราค่ะ คุ้มค่ามาก ควรมาค่ะ เอาจริงๆนะทำ Online มาก็หลายแบรนด์ แต่แบบคือมาเจอแบรนด์เนี้ยจึ้งมาก คือแบบเสื้อผ้าหน้าผมสไตลิสต์ระดับแบบ Miss Universe กล้องไฟทุกอย่าง โอ้ยฉันตื่นเต้น <laughs> ทุกคนควรค่ะ ควรค่ะ ถ้าใครยังไม่ตัดสินใจรีบตัดสินใจเลยนะคะ โอเคค่ะ เวอร์วังอลังการ สุดยอด
โอ้โห เป๊ะปังค่ะ
ได้เลยค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะที่ดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ อยากสวยแบบนี้ทุกวัน <laughs> เอ่อ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมีบรรยากาศแบบนี้ให้มาร่วมกับเราค่ะ จะได้อะไรดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ
พี่เคนโด อาจารย์ออส อาจารย์น่ารัก friendly ค่ะ แบบ friendly มาก แบบให้ feel ครอบครัวแบบดูแลทุกอย่างเลยแบบ กันเองมากทุกคน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเคนโดนะคะ ที่ให้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทีมงาน ขอบคุณอาจารย์ออสขอบคุณประสบการณ์ใหม่ ลุคใหม่ชอบค่ะ
เป็นทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็ทุกอย่าง จัดสรรมาได้ลงตัวพอดีเป๊ะพอดีเลยค่ะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่บูดโลนมอบให้กับกิมนะคะ ขอบคุณค่ะ